ครับสวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง อีสานอินดี้นะครับ แล้วก็ครูไม้สายทุ่งนะครับทางช่อง Facebook ทาง YouTube นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับแรงๆแบบนี้นะครับตะเวนอ่อนแล้วตะเวน นะครับ ผมสิพาพี่น้องมาเลาะทุ่งนะครับมาเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนา ครับแต่ละช่วงแต่ละมื้อนะครับแต่ละสัปดาห์นี้ ผมมีกิจกรรมอย่างแน่นะครับผม เห็นอย่างแน่นะครับแต่ละมือบางสันเถาะเนาะโอ้ยยังไงนะครับเนาะ ครับ แล้วก็สำหรับแรงมื้อนี้นะครับที่พาเบิ่งอ้อย ที่ว่า บ่เกิดนะครับที่ช่วงแรงบ่ได้ให้น้ำนะ สองไร่ สามงาน นะครับช่วงแปลง กลางๆนะครับนี่นะครับมาเบิ่งมื้อนี้ นี่พี่น้อง <laughs> เต็มเลยนะครับเกิดแล้วนะครับเกิดแล้วเกิดแล้ว นะครับแต่ว่าก็เสียเวลาอยู่ เสียเวลาหลายเติบนะครับ เกิดซ่า อันนี้ผมฉีดยาไปแล้ว รอบหนึ่งนะครับรอบหนึ่ง นี่ยังบ่ตายเบิดนะครับยังเหลืออยู่เดี๋ยวรอก่อนขนาดฉีดฉีดยาคุ้มมายังบ่อยู่นะครับเม็ดหญ้า เต็มเลย หญ้าเต็มเลยครับเม็ดหญ้าก็เริ่มมาและตึบแล้วครับคุ้มไปเลยคุ้มไปยังบ่อยู่แล้วครับเพราะว่า ไอ้ปีที่แล้วนะครับหญ้ามันหลาย ครับหญ้าเต็มนะครับเพียงเอวเนี่ยครับหญ้า ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดอ้อยนะครับ พันอ้อยบ่พอ เลยบ่ได้เฮ็ด นี่ครับถ้าถ้าอ้อยเกิดพร้อมกัน สิอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นี่นี่นะครับนี่นี่นี่ นี่พี่น้องนี่ <laughs> นี่เลยนะครับ เดี๋ยวนี่เลยครับช่วงนี้พอดีนะครับช่วงนี้นะครับนี่ประมาณ ก้นนะครับประมาณก้น ก่อนไปทางถึงเอว นะครับอืม นี่คือเสียเวลานะครับอันนี้ถ้าถ้าประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บนึงมันก็คุ้มหญ้าแล้วนะครับแป๊บนึงคุ้มหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเสียเวลานะครับ แล้วผมพาเบิ่งแปลงนี้แล้วเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแปลงข้างล่างนะครับแปลงที่สามนะครับที่ตัดช่วงกัน ปลูกไล่เรียกกันสามมือนะครับแต่ว่าแปลงนั้นในให้น้ำ กลับมาครับไปกันเลยครับ คำๆนะครับอากาศเย็นๆแล้ว แต่เป็น คล้อยแล้วนะครับจะเป็นนะครับ ประมาณห้าโมงแรง พี่น้อง เห็นว่าแต่ละช่วงนะครับแต่ละแปลงนะครับ แปลงเดียวกันแต่ว่า ไอ้ไอ้ตรงที่งามๆเนี่ยคือ ช่วงที่สูบน้ำจากข้างล่างนะครับจาก ไอ้ต้นยูคานะครับต้นยูคาทั้งหมดนะครับ จะมีสาน้ำครับมีสาน้ำอยู่ทั้งนั้นหนึ่ง ที่ไอ้สูบจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับมันก็เลยมีเวลาช่วงที่งาม ที่มีน้ำขังอยู่นะครับนะที่ช่วงช่วงที่งามก็คือน้ำขังครับน้ำขัง มีดินดินยังสูงอยู่นะกำลัง ก็เลย งาม นี่ครับมาบ้านมาแถวนี้แหละครับ พาพี่น้องยางมานี่แหละนี่แหละช่วงนี้แหละครับที่ ดินซุ่มน้ำน้ำขังช่วง ช่วงไอ้สูบ น้ำ ไปใส่อ้อยแปลงข้างบนสี่ไร่ นี่นะครับโอ้พี่น้อง <laughs> ตกใจตกใจหญ้า <laughs> ตกใจหญ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ้งนี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่อ้อยนะครับนี่ หากอ้อยนะครับหากอ้อยนะครับนี่นี่นะครับขึ้นแล้วครับหากอ้อยขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ปุ๋ยมาใส่นะครับเสียเวลา ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับใส่ปุ๋ยแล้วผมใส่แปลงข้างบนก่อน สีอะไรข้างบนก่อนนะครับ นี่มาเบิ้งครับ นี่แหละครับช่วงแบ่งกันครับช่วงแบ่งกันนี่นะครับระหว่างแปลง กลางนะครับก็แปลงกลางก็แปลง ข้างบนนะครับอันนี้บันนี้แปลงเขานี่สี่ไร่นะครับสี่ไร่กว่า สี่ละสองงานประมาณนี้ครับเมืองหญ้าครับพี่น้องแป๊บเดียว นี่ขนาดผมขีดคุ้มไว้ได้เนี่ย ตอนแรกว่าสิว่ามันบ่ได้มาเบิ่งประมาณสองอาทิตย์ ครับบ่คิดว่าสิหลายขนาดนี้หญ้า มาฮอดเราตกใจเลย มาฮอดเราตกใจเลยพี่น้อง หลายหลายอีหลี <laughs> ออกดอกแล้วนะครับเป็นเริ่มเป็นเม็ดแล้ว นี่เดี๋ยวจะได้ลงจัดการ ในอาทิตย์ อาทิตย์นี้บ่ที่นี่ก็อาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวจะเลยยาวไปอีก